อันนี้คือ แก่บ้าน
ค่ะ
มันยังแต่ว่าเลื่อนลอย สภาพไม่ดี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายปราโมทย์ รัตนสินทร์ มาบ้านสวนเรียนรู้บ้านเกษตรสุขครับเป็นศูนย์เรียนรู้พืชสมุนไพรของ อำเภอคลองเขื่อนแล้วก็เป็นศูนย์เครือข่ายของ ศูนย์บ่มเพาะของเยาวชนคือ Young Smart Farmer ของจังหวัดซึ่งเป็นแห่งเดียวในของเราตอนนี้ก็เนื่องจากมันศูนย์เรียนรู้ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนในการดูแลแล้วก็ช่วยสนับสนุนต่างๆให้การดูแลแล้วก็ปรากฏว่ามี หน่วยราชการที่มาถ่ายทำวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็คนที่มาดูงานจากการที่ท่องเที่ยวสู่ชุมชนเนี่ยก็เข้ามาบ่อยและประจำจนผมได้รางวัลตรงนี้คือได้รางวัล ประกวดของเป็นชุมชนที่การท่องเที่ยวโดยชุมชนดีเด่นของประเทศประกวดมา77จังหวัดเนี่ยเขาคัดมา177จังหวัดเนี่ยคัดมาเหลือ20จังหวัด ปรากฏว่าผมไปติดใน1 20ผมได้รางวัลชมเชยจากตรงนี้ครับก็คือตรงนี้ครับ
ค่ะ ที่นี่ปลูกสมุนไพรทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ 200กว่าชนิดสมุนไพรตัวนี้ประมาณ200กว่าชนิดที่ทำนะครับ ไอ้นี่ก็เป็นที่จริงก็เป็นสมุนไพรนะที่นี่มันเป็นยามีประโยชน์มากคือต้นนี้กินพลัมซึ่งราคาแพงต้นลูก500แต่ทาง
อืม
ตะวันออกกลางเนี่ยเขาจะเอาตัวนี้เป็นยาสมุนไพรเป็นยาบำรุงกำลังใช้ในการที่มันหวานหวานหวานเพราะนั้นกิน 2-3 ลูกเนี่ยมันให้พลังงานพออันนี้คือประโยชน์ ผมมีหลายต้นแต่ผมตัดไว้หมดเหลือต้นเดียวเพราะมันเข้าไปสวนมันอยู่มะม่วง
ค่ะ
หนามมันเยอะมากไอ้ต้นนี้อยากให้รู้จักว่านี่คือผักชีลาวที่อื่นลาวบ้านผมเป็นลาวใหญ่ต้นสูงเหมือนกดจุฬาลำพาใช่ไหมฮะ
อืมพาเดินดูได้เลย
เนี่ยอย่างเนี้ยคือมีขมิ้นมี ไพรแล้วก็มี อะไรอ่ะ ขิง ยาสมุนไพรที่ใช้ในการทำยาหอมนะครับพิกุลบุญนาคสารพีอะไรต่างๆตระกูลเนี้ยใช้เนี่ยตระกูลเนี่ยเป็นยานวโกฏยาต่างๆทั้งหลายนะครับต้นนี้คือ
ค่ะ
มะตูมมีมะตูมนิ่มกับมะตูม เขาเรียกมะตูมไข่
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้คือ อ้อยสามสวนหรือชะเอมไทยนะครับแล้วสองต้นนั้นเนี่ยเป็นลูกบริวารต้นใหญ่โน้น40
อืม
กว่าปีแล้วครับเดี๋ยวเดินมาดูโน้น ต้นนี้คือต้นอบเชยเทศ
ค่ะ แล้วสามารถเอาไปใช้ยังไงได้บ้างคะ
ไอ้อบเชยเทศเนี่ยใช้เป็นยาในการบำรุงสุขภาพได้หลากหลายที่จริงเวลาตัวนี้อบเชยเทศอบเชยไทยอบเชยยวนเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะปลูกแล้วก็จะเอาใบมันเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ในการทำยาโดยมากก็ใช้เปลือกก็ใช้รากและก็ลำต้นแต่ผมคือเนื่องจากใบเนี่ยมันมีเยอะแล้วก็ประโยชน์ในการที่เราทำชาเขียวชาอะไรต่างๆชาชงเนี่ยเป็นประโยชน์มากครับไอ้ตรงเนี้ยคือผมจะพยายามทำเพราะตอนนี้มียาเยอะแล้วตอนนี้ปลูกไปแล้วเยอะ
อืม
นะครับและต้นนี้คือต้นม้าห่อครับม้าห่อซึ่งธรรมดาเนี่ยหน้าฝนแล้วเนี่ยมันยังเพิ่งขึ้นได้แค่นี้เนื้อเง่าเนี่ยคือเป็นยาบำรุงกำลังชั้นหนึ่งนะแต่ว่ารสมันเนี่ยมันจะ จัดจ้านกว่าขิง
ค่ะ
เวลาคนกินไม่ได้ชอบแต่ว่าถามไปทำกินยาเนี่ยมีประโยชน์มากครับบำรุงร่างกายครับตัวนี้คือม้าห่อต้นนี้คือพี่ลังอาสา พี่ลังอาสาต้นนี้ก็ต้นเล็กย่อยเดี๋ยวดูต้นใหญ่ตรงนั้นไอ้ต้นนี้คือที่จริงมันจะทำยารักษาโรคมะเร็งได้แล้วดอกใบมันเนี่ยคือรักษาตับ
อืม
ถ้าเป็นตับเนี่ยโรคตับเนี่ยเขาใช้ตัวนี้รักษาแล้วก็หายมาแล้วมะเร็งระยะที่4ที่5เนี่ยหายได้ตัวนี้ตัวหนึ่งที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ครู เนี่ยเบาหวานความดันเบาหวานอันนี้ที่ยังไม่ได้ทำยาไทยเพราะว่าตอนที่ทำชาน้ำชาเพราะว่ามันอ่อนยอดอ่อนแล้วสวยเอาไปทำชาเขียวชาต่างๆเนี่ยมันจะนอกจากจะเพิ่มคุณค่าทางสินค้าแล้วเราจะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้มันหลากหลายขึ้นผมอยากจะทำชาให้เยอะๆ
ค่ะ
ต้นนี้คือ งาช้างนี่คือหอกสุรโกฏหอกสุรการมีสองหอก
อืม
ไอหอกสุรโกฏก็คือหอกที่โบราณจากงาช้างอันนี้มันลายเนี่ยหอกสุรการอันนี้ แก้พิษตานซางแก้ไข้พิษไข้เหนือต่างๆในตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ ส้มปล่อย
อืม
เนี่ยที่ข้างเหนือเขาเอามา ไล่ใช้ไล่ของไล่คุณผีไล่ต่างๆแต่ของเราเนี่ยเขาเอามาทำยาเอามากินได้ ตอนแกงส้มเพื่อในการบำรุงเลือดวิตามินซีพวกนี้ใจเราเนี่ยเขาจะมาทำเป็นยาพอกยา
อืม
ต่างๆที่เป็นเหมือนกับ เอามาประคบสมุนไพรต่างๆเนี่ยได้
ค่ะแล้ว คุณลุงอ่ะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรให้กับประชาชนในชุมชนยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านถ้าเขาป่วยไม่สบายเนี่ยก็มาหาลุงเพราะที่บ้านเนี่ยทำสมุนไพรทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรอยู่แล้ว ก็ ให้เขาแล้วก็ให้ความรู้ด้วยว่ายาปลูกอะไรถ้าเขามีพื้นที่ปลูกก็ให้เขาไปปลูกด้วยเพื่อเป็นการให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง แล้วบางคนมาเนี่ยเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจแย่ บางคนมาเนี่ยป่วยไม่สบายแล้วมีตังค์ โดยปกติแล้วคนเป็นหมอเนี่ยก็ต้องมีความเมตตาโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ให้เป็นทานไปปกติก็ไม่เคยนึกอะไรแต่เรามีความสุขที่ได้ให้ตัวนี้คือชาวบ้านที่มาหาโดยปกติก็จะมาหาบ่อยแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็จะมาโดยปากต่อปากครับพอเห็นคนมารถมาจอดเยอะคนมาถามว่าผมมาบ้านนี้ก็มาทำอะไรกันเยอะแยะเขาก็ตามเขามาดูบ้างมาดูก็เห็นก็พาก็ดูได้การเรียนรู้ไปด้วยคราวนี้มะพร้าวเนี่ยสาเหตุมานี่ก็คือมะพร้าวบ้านเราเมื่อก่อนถูกมากราคาลูกละ 2-3 บาทผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงผมก็เลยเอามะพร้าวที่มันถูกๆเนี่ย2 บาทเนี่ย เอามาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เอามาทำเป็นมะพร้าวสกัดเย็นก็จนได้รับรางวัลเนี่ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณภาพเนี่ยตรงนี้ออกมาจาก ตรงนี้ออกมาคือ
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้ คุณค่า ทางผลผลิตมากขึ้น
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มคือมันมีปัญหาต้องมาแก้ปัญหานะครับพอมีปัญหาปุ๊บเราแก้ปัญหายังไงของล้นตลาดทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นหมอก็ต้องมาดูแลตัวเองตรงนี้คือต้องพึ่งตัวเองให้ได้ครับ
ค่ะ แล้วน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวเนี้ยค่ะ ใช้มะพร้าวอะไรอะคะ
ตัวนี้ใช้มะพร้าวซึ่งมันแก่เต็มที่แล้วแต่ยังเปลือกยังเป็นเปลือกยังไม่แห้งนะเป็นก้ามปูเสร็จมันจะคั้นได้ดีสุดเอามาเสร็จแล้วก็มาสกัดมาก่อนก็ใช้แบบชาวบ้านคือมะพร้าวน้ำมะพร้าวหนึ่งส่วนขูดแล้วหนึ่งส่วนกับน้ำหนึ่งส่วนน้ำนี่อุ่น อุ่นพอครับแล้วคั้นเสร็จแล้วก็เอามาเสเอามาตั้งทิ้งไว้เฉยในอุณหภูมิห้องเนี่ยประมาณ24 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มแยกน้ำมันมะพร้าวออกมาส่วนหนึ่งคือที่เป็นครีมส่วนหนึ่งกับน้ำที่เป็นน้ำเปรี้ยวๆส่วนหนึ่งเราแยกออกมาส่วนเป็นครีมก็มาทำเป็นพวกสมุนไพรในการดูแลบำรุงผิวไปไอ้ตรงนี้พอน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเรามาหนึ่ง เอามากินเป็นยารักษาโรคมะเร็งกินได้ ถ้าคนอ้วนๆน่ะก็กินก่อนอาหารมันก็ทำให้การอยากอาหารน้อยลงอย่างผมผอมเนี่ยผมกินหลังอาหารเพราะเป็นการ supplement เพิ่มให้เรา ระบบดีขึ้นตอนนี้ก็จะช่วยอีกอย่างหนึ่งคือดูแลบำรุงผิวบำรุงต่างหน้ารักษาผม ดีๆสุดคือทำ oil pulling คือเป็นยาบ้วนปากจะฆ่าเชื้อดีสุดนะครับตัวนี้ครับ
คุณลุงมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้สมุนไพรเนี่ยเอามาต้มเป็นยา เพื่อในการดูแลรักษาไอ้ส่วนหนึ่งบางทีก็ทำเป็นลูกประคบอย่างเงี้ยทำเป็นลูกประคบ หรือทำเป็นยาแช่เท้าเนี่ยนะครับลูกประคบนี่คือสมุนไพรที่แช่เท้าอันนี้ลูกประคบ8 เซียนอันนี้สมุนไพรแช่เท้า8 เซียนอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาปวดเมื่อยเนี่ยผมก็ใช้น้ำมันเหลืองซึ่งได้มาส่วนประกอบในการใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ ว่านในสวนเนี่ยว่านในสมุนไพรในสวนเนี่ยเป็นว่านนางคำว่านอะไรต่างที่มันสีเหลืองๆทั้งหลายขมิ้นไพรต่างๆเนี่ยคือผมใช้รวม อันนี้มันมีหลายตัวมันทำให้สรรพคุณยาในการดูแลรักษาดีขึ้นและอีกส่วนหนึ่งคือ น้ำมันกระดูกไก่ดำทำเป็นน้ำยาหม่อง อันนี้ผมยังไม่ได้ทำจำหน่ายแต่ทำใช้เองยังไม่ปิดป้ายก็ใช้จนหมดนะครับและตัวหนึ่งเป็นกระดูกไก่ดำเหมือนกันแต่เอามาทำเป็น ครีมได้จากการหมักยาอย่างนั้นหมักแอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็เอามาทำตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพเข่า แล้วกล้ามเนื้อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับในการใช้ยานะครับ แล้วตรงนี้ต่างๆเนี่ยคือเนื่องจากว่าได้คุณภาพของสินค้าแล้วเนี่ยก็เลยติดโชว์ว่าการที่ได้มกชมาแล้วก็ได้เนี่ยตรงนี้คือได้อาหารและยาอยู่ในเพศอาหารและยา ครับ ครับ แล้วต่อไปนี้ก็คือนี่คือการออกกำลังกายนะส่วนหนึ่งที่ใช้ในการดูแลนี่คือท่ากระบองอ่ะคนอื่นท่านในของสาธารณสุขเขาจะมี10ท่าของไม้ของแม่บุญมีอ่ะเขาจะเอาไม้ไผ่ไม้ท่อPVCต่างๆเนี่ยจริงเขาไม่รู้เรื่องนี้แต่เนื่องจากว่าเขาป่วยไม่สบายแล้วก็ลูกเขาสาวและหลานเนี่ยไปอยู่กรุงเทพต่างประเทศแล้วก็บอกเดี๋ยวกลับมาไปทำงานกลับมาจะให้ยายลูกสาวตัวเองระหว่างที่เขามาเนี่ยทางไฟฟ้าเนี่ยเขามาเดินสายไฟบ้านเขาแล้วก็ทิ้งไอ้ล้อไอ้อะไรเขาเรียกวงสายไฟอ่ะเขาทิ้งในบ้านใหญ่เขาทิ้งในบ้านเขาไปไหนคนแก่ไปไหนไม่ได้ก็เท้าเขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมา มันก็เกิดร่างกายเขาดีขึ้นจากการที่เราออกกำลังกายขยับไปขยับมาเนี่ยเขาก็เลย ออกกำลังกายบ่อยทุกวันเลยออกกำลังกายพอออกกำลังกายเขานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเราน่าจะแทนจะอยู่เฉยๆลองเอาไม้เข้าวีซีมาที่ลองมาหัดทำที่มานวดคอนวดหลังแรงต่างเนี่ยหัดมานวดขาเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอย่างเงี้ยครับอัดไปเรื่อยๆนะครับก้มมั่งเงยมั่งอะไรต่างเนี่ยตรงเนี้ยคือทำไฟฝึก ดัดตัวเองแล้วก็ทำเป็นท่าคือบางทีท่าแจวเรือท่าพายอะไรต่างๆเนี่ยแล้วแต่คราวนี้ก็มาหัดไปคือคิดเองอ่ะพอทำเสร็จแล้วกหลานกลับมาจากต่างประเทศมาเขาว่ามายายเดี๋ยวดูให้เขาไม่ต้องแล้วกูทำกูเองได้แล้วเนี่ยคือการพึ่งพาตัวเองครับ
ค่ะ แล้ว คุณลุงอ่ะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรให้กับประชาชนในชุมชนยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านถ้าเขาป่วยไม่สบายเนี่ยก็มาหาลุงเพราะที่บ้านเนี่ยทำสมุนไพรทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรอยู่แล้ว ก็ ให้เขาแล้วก็ให้ความรู้ด้วยว่ายาปลูกอะไร ถ้าเขามีพื้นที่ปลูกก็ให้เขาไปปลูกด้วยเพื่อเป็นการให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง แล้วบางคนมาเนี่ยเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยสภาพเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจแย่ บางคนมาเนี่ยป่วยไม่สบายแล้วมีตังค์ โดยปกติแล้วคนเป็นหมอเนี่ยก็ต้องมีความเมตตาโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ให้เป็นทานไปปกติก็ไม่เคยนึกอะไรแต่เรามีความสุขที่ได้ให้ตัวนี้คือชาวบ้านที่มาหาโดยปกติก็จะมาหาบ่อยแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็จะมาโดยปากต่อปากครับพอเห็นคนมารถมาจอดเยอะคนมาถามว่าผมมาบ้านนี้ก็มาทำอะไรกันเยอะแยะเขาก็ตามเขามาดูบ้างมาดูก็เห็นก็พาก็ดูได้การเรียนรู้ไปด้วย
คุณลุงเป็นสมาชิกหรือว่าชมรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของประชาชนมีกลุ่มไหนบ้างคะ
ก็เป็นกลุ่มของ ที่อำเภอเขื่อนเนี่ยครับเป็นกลุ่มผู้อาวุโสคนชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็ทำตอนนี้คือทำลดพฤติกรรมเสี่ยงของโรคเรื้อรังของชุมชนพื้นฐานคือคนสูงอายุเบาหวานความดันโรคหัวใจต่างๆเนี่ยเพื่อลดหวานมันเค็มอะไรต่างๆอันนี้เป็นโครงการของสสให้มาคือโหนดชันเซาเป็นโครงการที่ให้ลด เราออกกำลังกายที่ว่าเป็นการให้ความรู้ด้วยแล้วก็ ให้เขา เข้าใจว่าลดอาหารแล้วดูแลออกกำลังกายที่บ้านก็มีอุปกรณ์ในการที่ใช้ในการออกกำลังกายช่วยในการเล่นด้วยสนุกด้วย ตรงนี้เนื่องจากเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับเนี่ยคือศูนย์เรียนรู้พืชสมุนไพรเนี่ยบ้านเกษตรสุขเนี่ย ทำงานตรงนี้คือทำเพื่อในหลวงด้วยแล้วก็ทางเป็นศูนย์เรียนรู้ของราชภัฏเป็นศูนย์ออกมาเรียนรู้ภายนอกไม่ได้เรียนในภาค ในเรียนแต่ว่าเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์ก็เดินสาทุกรุ่นทุกรุ่นก็จะมาของ สาขานี่คือสาขา วิทยาการจัดการท่องเที่ยวและโรงแรม ก็มาเรียนศาสตร์พระราชารู้จักเอาบุกสมุนไพรต่างๆมาร่วมกันกับชาวบ้านบางนักเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็มาช่วยกันทุกรุ่นที่มาเนี่ยทุกที่ถ่ายต่างๆเนี่ยก็อาจารย์ราชภัฏเนี่ยขอบคุณด้วยที่จัดสนับสนุนในการจัดทำสื่อของศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย มาทำสื่อให้ผมนะครับนี่ขอบคุณมากเพราะว่าตรงเนี้ยได้งบจากของทางราชภัฏทั้งนั้นนะครับอันนี้ขอบคุณหน้าที่นี้ด้วยครับ เนี่ยสมุนไพรเนี่ยส่วนหนึ่งคือทาง สำนักงานเกษตรอำเภอคลองเขื่อน ให้มาทำให้มาเพื่อเป็นการช่วยเหลือในหน่วยงานครับในหน่วยงานก็ช่วยมาอีกส่วนหนึ่งก็คือทางนักศึกษาราชภัฏเนี่ยออกมาร่วมกับทาง แพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลคลองเขื่อนเนี่ยก็มาทำเป็นป้ายอันนี้เนื่องจากป้ายเนี่ยมันเก่ามันให้ได้เฉพาะปี มันเป็นไม้ไผ่ก็ทำมาเสร็จแล้วมันก็หักผมก็เลยเก็บออกมาแล้วตรงเนี้ยทางราชภัฏก็จะทำให้มันป้ายถาวรนี่หน่อยก็เลยทำที่จริงมันมีครบอะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันใช้ปีต่อปีอะมันเสียเวลานะครับอันนี้ก็เลยทำแค่นี้ครับขอบคุณครับ ทำอันนี้เวทภาวนาดีมากเนี่ยคือนั่งร่มแล้วก็สบาย นะมีประโยชน์ โอเคเนี่ยนี่อันนี้คือจันผา จันผาหรือจันแดงที่บ้านเราเรียกจันผาจันแดงที่ให้ดูว่า
อ๋อ ค่ะ
มันจะมาแต่ว่าที่ลงไว้เนี่ย สภาพมันไม่ดีมัน